วันที่ 26 มีนาคม 2567 รองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัย ตันติศิรินทร์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข ดร.วิชัย ล้ำสุทธิ คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นาวาอากาศตรี นายแพทย์บุญเรือง ไตรเรืองวรวัฒน์ คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้เดินทางมายังกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เพื่อติดตามผลการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องของกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธิน อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ได้นำเสนอถึงบทบาทภารกิจของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก รวมทั้งการขับเคลื่อนนโยบายที่เกี่ยวข้องกับงานด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก อาทิเช่น การพัฒนายาแผนไทยเพื่อบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ติดสารเสพติด โดยพัฒนาเป็นยาเม็ดฟู่ เพื่อร่วมรักษาผู้ป่วยติดยาเสพติดแอมเฟตามีนหรือยาบ้าในชุมชน การดำเนินงานขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองสมุนไพร 15 จังหวัด ที่มุ่งเน้นให้เกิดการพัฒนาสมุนไพรอย่างครบวงจร ทั้งการปลูกสมุนไพร การแปรรูป และการทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ซึ่งดำเนินการดังกล่าวนั้น นอกจากเป็นการส่งเสริมคนในชุมชนให้เกิดความเข้มแข็งในการดูแลสุขภาพ ยังสามารถที่จะดึงเม็ดเงินด้วยแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพได้ทั้งในและต่างประเทศได้อีกด้วย การจัดกิจกรรมดังกล่าวในวันนี้ ทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ได้นำเสนอผลงานผ่านชุดนิทรรศการ อาหารเป็นยาภูมิปัญญาสู่การรักษา และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพต่อยอดเศรษฐกิจ โดยคณะตรวจเยี่ยมในวันนี้นั้นได้ให้ความสนใจและมีการทดลองใช้บริการการนวดตอกเส้น ซึ่งเป็นภูมิปัญญาการนวดโดยใช้อุปกรณ์ตอกไปยังจุดต่างๆตามร่างกาย เพื่อรักษาและบรรเทาอาการปวดเมื่อย ซึ่งผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว เช่น กระดูกแตกหักง่าย เปราะบาง ควรระมัดระวัง และหากสนใจต้องการที่จะทำหัตถการตอกเส้น ต้องกระทำโดยผู้รู้หรือผู้ที่ศึกษามาเท่านั้น เพื่อประโยชน์ในการรักษาและดูแลสุขภาพได้อย่างปลอดภัย
To the great big leaves, laugh at you when you laugh at me.